สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานิมาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่สามคู่จะมาจากอังกฤษสองคู่อีกหนึ่งคู่จะมาจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับโดยคู่แรกไปอังกฤษกันก่อนในเวลาตีหนึ่งมาที่วิลล่าพาร์คกันครับไปดูแอสตันวิลล่าทีมอันดับสิบเอ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเบอร์ลี่ทีมอันดับสิบเจ็ดนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นวิลล่าชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับวิลล่าเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวิลล่าในข้างหลังจะมีทางเอชลีคอนซ่าครับตรงกลางจะมีทางอันวาเอกาซี่โดยหน้าเป้าจะเป็นทางออลลี่วัตกินส์นะครับส่วนทาง เบอร์ลี่เนี่ยจะมีทางเบนมีครับข้างหลังตรงกลางจะมีทางเจโรดิเกวสประสานงานกับทางคริสวูดในแนวรุกนะครับคุณต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเกมล่าสุดเนี่ยวิ่งสู้ฟัดดีจริงๆนะครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยต้องถือว่าไม่แย่เลยนะดูโอเคเลยนะครับส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยชนะเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลต้องบอกว่ามีโชคพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นดูภาพรวมแล้วผมมองว่าวิลล่าเล่นในบ้านน่าจะถึงขั้นเฉือนได้ครับ ผมมองว่าวิลล่าจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปไม่ยากสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเรามาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเราไปดู ไอ เอส โรม่าทีมอันดับหกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโตริโน ทีมอันดับสิบแปดโดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นโรม่าชนะสามประตูต่อสองครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ โรม่าเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะโบโลญญามาโหดเลยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งส่วนทางโตริโน่เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดแพ้อูดิเนเซ่มาสามประตูต่อสองไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโรม่าวันนี้แนวรับจะมีทางคริสมอลลิงครับตรงกลางจะมีทางเฮนริกมากิตยานปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเอดินเชโก้ครับส่วนทางโตริโน่เนี่ยข้างหลังจะมีทางเลียนโก้ครับตรงกลางจะมีทางโทมัสรินคอนโดยหน้าเป้าจะมีทางอันเดรียเปลติตัวเก่งของเขานะครับที่ต้องบอกโรม่ากลับมาอีกครั้งในเกมล่าสุดนะครับชนะมาสวยเลยนะครับต้องมาเจอกับทางโตริโน่ที่ผลงานแย่หนักครับแต่ว่าสังเกตดูแล้วโตริโน่เจอกับโรม่าช่วงหลังๆหลายนัดเนี่ยไม่มีนัดไหนเลยที่โรม่าถล่มเอาชนะเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้โรม่าชนะชนะแน่แต่ผมมองว่าไม่น่าจะถึงขั้นขาดครับน่าจะได้แค่เฉือนครับผมมองว่าโรม่าจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะโตริโน่ได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเรากลับมาที่อังกฤษกันในเวลาตีสามไปดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่นะครับทีมอันดับยี่สิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับเก้าครับโดยเจอมาเกมล่าสุดเป็นยูไนเต็ดเอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแพ้มาห้าเกมรวดเลยล่าสุดแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับอยู่ในเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยข้างหลังจะมีทางฟิลจากิลก้านะครับตรงกลางจะมีทางจอห์นเฟล็กโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโอลิเวอร์เบิร์กครับส่วนทางยูไนเต็ดข้างหลังจะมีทางแฮร์รี่แม็กควายครับตรงกลางวันนี้น่าจะได้คนมาต้าลงสนามนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางอองโตนี่มักซิยาวกลับมาเป็นตัวจริงนะครับคุณต้องบอกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอาการหนักมากนะครับแพ้มาเจ็ดเกมติดๆเลยนะครับดูแล้ววันนี้รอดยากครับต้องมาเจอกับยูไนเต็ดที่ มาเต็มสูบเข้ามาที่ตัวหลักๆ กลับมาแทบจะครบ แล้วก็เกมรุกเนี่ยน่าจะหลากหลายขึ้นมาก แล้วก็มองไปที่เกมล่าสุดแล้วเนี่ยโอ้โหยูไนเต็ดก็ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา วันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ ผมมองว่ายูไนเต็ดจะบุกมาเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ถึงบ้าน สาม ประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่ สอง ที่กาโชสไลอิตาลีเนี่ยโรม่าจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะโตริโนได้แค่ สอง ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ถึงบ้าน สาม ประตูต่อหนึ่งครับและอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันใน add ไลน์มาที่แลดลิชขีดลิชครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ